ยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยลาบูบู คนต่อไปคือใครกันนะ
ฉันอยากเรียนที่วิทยาลัยนี้มากเลยอะ
นักเรียนทุกคนต้องผ่านการทดสอบก่อนนะ
ไม่นะ
เธอไม่ผ่านการสแกนของลาบูบูหรอกนะ
ฉันมีชุดแบบนี้มาด้วยนะ ลองดูอีกครั้งได้ไหมอะ
อย่าขยับเลยนะ
ทำไมเล่า <laughs> เจ้าพวกขี้แพ้ วิทยาลัยลาบูบูไม่ใช่ที่ของคนขี้แพ้หรอกนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ลาบูบูอยู่นั่นเองเหรอ
นี่เป็นแค่การทดสอบเล็กๆน้อยๆ
เย้ ดูสิเจ้าพวกขี้แพ้ เธอกำลังล้อฉันอยู่งั้นเหรอ
น่าสงสารอย่าเศร้าไปนะเธอยังเข้าเรียนที่วิทยาลัยของเราได้อะเดี๋ยวเคล็ดลับพวกนี้จะช่วยเธอกลายเป็นลาบูบูเองนะ
เคล็ดลับงั้นเหรอ ชิชิว้าว นั่นฉันเองอะ ห้องเคมีอย่างนั้นเหรอ ว้าวนั่นมันอะไรกันเนี่ย
สลามสีเขียวบวกเม็ดบีเท่ากับแตงกวาเรื่องนี้มันง่ายมากมาลองสูตรนี้กันหน่อยดีกว่านะ ใส่สลามเข้าไปได้เลย แล้วนี่ก็คือเม็ดบีดมาผสมส่วนผสมในขวดแก้วกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ฉันว่ามันได้ผลนะ โอ้มีบางอย่างผิดพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
ดูเหมือนเธอต้องการความช่วยเหลือนะเนี่ย
โอเคงั้นลองแบบนี้ดูดีกว่า มันไม่ควรเป็นแบบนี้หรอกนะ ตอนนี้ฉันมีหนวดแล้วอ่ะ
อุ๊ปส์โอ้อะไรกันน่ะ ฉันต้องลองลอกมันหน่อยแล้ว มันไม่เห็นจะออกเลยอ่ะ
งูงั้นเหรอ ออกไปเลยนะออกไปเลย เอามันไปจากฉันทีสิ
โอ้ยเกือบไปแล้วไหม่ล่ะโอเคใช่แล้วปฏิกิริยานี้ยังขาดน้ำอยู่นะ
แล้วจะไปเอามาจากไหนดีล่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันมีน้ำให้เธอด้วยอ่ะ
ดีมากเลยงั้นมาลองกันเลยดีกว่า
ฉันช่วยเธอเองนะ แตงกวา
เย้ได้ผลด้วย ฉันได้เอด้วยเหรอ ขอบคุณมากอ่ะโอ้เธอมีสิวด้วยอ่ะ
มันเยอะมากเลยนะ
อย่าเศร้าไปเลยถึงเวลามาพิสูจน์กันแล้ว
Wow.
มาสแตงกวาของพวกเราพร้อมแล้วล่ะถอดแว่นออกก่อนสิ
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
เธอต้องสวยขึ้นแน่นอน
You come back home on my face.
Green. Bye bye pimples, hello clean. Veggies help me glow and shine. Looking fresh and feeling fine. Crunchy friends.
เธอดูดีที่สุดเลยล่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ
บ๊ายบาย
บายว่าแต่ต้องทำอะไรต่อนะ โรงยิมงั้นเหรอ ชีชีว้าว หวัดดี
เฮ้ย ไม่เห็นจะ work เลยอ่ะ
มีอะไรเหรอ ให้ฉันช่วยไหม
เราต้องเอาลูกบอลพวกนี้ไปใส่กล่องพวกนั้นน่ะก็กล่องพวกนี้นะสิ ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีปัญหาหรอก ลูกบาสเกตบอลต้องใส่ในกล่องนี้
ว้าว ง่ายจังเลยอ่ะ
แล้วลูกฟุตบอลก็ต้องใส่ในกล่องนี้
มาลองกันเลยดีกว่า
วู้ฮู้
ฉันทำได้อยู่แล้วอ่ะ
นายทำได้ ไปต่อกันเลยนะ
งั้นไปกันเถอะ
แบบนี้ฉันหลับตาก็ทำได้นะ
อุ๊ปส์
งั้นเรามาทำด้วยกันเลยดีกว่า พวกเราเจ๋งมาก
นี่มันรองเท้าผ้าใบอย่างนั้นเหรอ ฉันหามาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ขอบคุณมากอะ อะไรนะ แล้วถุงมือของเธออยู่ไหนอะ
ฉันไม่มีมันหรอก
เธอมาถูกที่แล้วล่ะ
โอเคฉันกำลังจับเวลาอยู่นะ เริ่มเลย
ฉันจะรีบกลับมานะ
โอ้ฉันต้องไปหาอะไรสนุกๆทำหน่อยแล้วอ่ะ นี่ไงโดนนี่ไปเลย เกมพวกนี้ไม่เหมาะกับฉันเลยอ่ะ น่าเบื่อจังเลย เขาอยู่ไหนกันนะ
อะไรเนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะโอ้ ได้เวลาแล้ว
นายกลับมาแล้วเหรอ
ส่งตรงจากร้านของลาบูบูเลยนะ
ว้าวเจ๋งมากเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะ
บาย
บ๊ายบาย ไปห้องต่อไปกันเลยเถอะ ห้องศิลปะ โอ้เธอทำอะไรอยู่เนี่ย นี่คือภาพที่ดีที่สุดของฉันเลยนะเหลือแค่นิดเดียวเอง ต้องใช้สีน้ำเงินแบบนี้ด้วยอะ ไม่ใช่อันนี้หรอก โอ้ ฉันช่วยเองนะ อย่าเสียใจไปเลย มันพังหมดแล้วอะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองนะ ถ้าอย่างนั้น มาลองวาดด้วยนิ้วกันหน่อยดีกว่า ดูสิมัน work ด้วย ว้าวเธอช่วยฉันไว้เลยนะเนี่ย คราวนี้ตาฉันบ้าง ตอนนี้เธอต้องดูสดใสบ้างแน่นอนเนี่ย นี่แหละใช่เลย เสร็จแล้ว ออกมาดูดีมากเลยนะ ฉันได้เอด้วยขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ เธอต้องไปทำผมใหม่ซะหน่อยแล้ว แล้วเธอก็ยังไม่มีหูเลย ไม่เป็นไรฉันทำมาให้เองนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงเลยล่ะ
โอ้ไม่นะ เธอไม่เสียดายผมตัวเองเลยเหรอ
นี่สำหรับเธอนะจ๊ะ
ว้าว สวยมากเลยอะ
โอเค เหลือแค่หูแล้วล่ะจ๊ะ นี่ก็สำหรับเธอเหมือนกันนะ
ชีชีว้าว ขอบคุณมากเลย ขอบคุณจริงๆนะ บาย ไปห้องทำอาหารกันต่อดีกว่าพวกเรา เค้กของฉันมันแย่มากเลยอ่ะ ทำไมถึงร้องไห้แบบนั้นล่ะ เค้กมันไม่เห็นจะเปิดในแบบเลย แบบนี้ฉันต้องได้ F แน่ๆอย่าเสียใจไปเลยนะ เรามาทำใหม่กันดีกว่า เราแค่ต้องมาหาส่วนผสมด้วยกันก่อนนะ ว้าว นี่มันโลกของขนมหวานอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่เรามีอะไรบ้างอะ อันนี้ต้องมีประโยชน์แน่เลย มาทำเมคอัพจากฟองดองกันเถอะนะพวกเรา ฉันว่าไม่ต้องใช้อันนั้นหรอก เยี่ยมเลย อันนี้ใช้ได้แน่ เอามาให้ฉันหน่อยสิ เราจะได้มาปั้นด้วยกันไง มาตกแต่งมันกันเลยดีกว่านะ ฉันว่ามันได้ผลดีเลย ดูสิมันของจริงเลยอะ ว้าว สุดยอดเลย มาลองเทียบกับต้นฉบับกันหน่อยดีกว่า แบบนี้เราต้องได้เอแน่นอน ได้เวลามาลองชิมกันแล้ว
Thanks.
อร่อยมากเลย ว้าว เมคอัพของลาบูบูเหรอ ขอบคุณมากนะ ฉันต้องไปแล้วล่ะ ไปต่อกันเลย นี่ห้องของวิชาคณิตศาสตร์อย่างนั้นเหรอ นี่ข้อสอบของเธอนะจ๊ะเธอมีเวลาแค่5 นาทีเท่านั้น
จะแก้โจทย์นี้ยังไงดีเนี่ย
ง่ายมากเลยเนี่ย เสร็จแล้ว
เธอทำเสร็จเร็วมากเลยอะ
ลอกเลยแล้วกันนะ
ฉันทำเองก็ได้อะ
เหลืออีกแค่1 นาทีนะ เร็วเข้า
ฉันไม่มีทางทำมันทันหรอก
นี่ไง
Okay.
ขอบคุณนะ
ไม่นะ ทุกคนช่วยเราหน่อยสิ กดไลค์ให้เรา เราจะได้ไม่ถูกครูดุยังไงเล่า ช่วยด้วยช่วยหน่อยนะ ฉันต้องคิดไปเองแน่ๆเลย เกือบไปแล้วไม่น่า
ฉันทำทันด้วยขอบคุณมาก ว้าวดูสิ
โอ้เก่งมากเลยนะ
เย้ ว้าว เธอสวยมากเลยอะ
Now I'm a Labubu, can you see? With love and help, I finally achieved. Now I'm a Labubu, can you see? It's really, really me.
โอ้หวัดดีทุกคน <laughs> เดอสิฉันใช้ไปเยอะเลยอ๋อเธออยู่นั่นไงหวัดดี
หวัดดีขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณสำหรับแตงกวาพวกนี้นะ
แล้วก็ขอบคุณสารภาพวาดนี้ด้วย
ดูสิฉันมีหูแล้วก็อุ้งเท้าแล้วอะ
หยุดเลยนะ นี่เธอเองเหรอ ออกไปเลยไปเธอไม่ใช่ลาบูบูหรอกเธอนี่มันขี้แพ้ตัวจริง รับนี่ไปเลย
โอ้ไม่นะ
ฉันทนดูไม่ไหวแล้วอะ
ทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยเนี่ย
ดูสิเธอก็สมควรโดนแล้วนี่
มาช่วยเธอกันหน่อยดีกว่า
ใช่
เธอต้องการพวกเรามาก
นี่แหละพลังของลาบูบู
วู้ฮู้ ตอนนี้ฉันก็ได้เป็นลาบูบูตัวจริงแล้วโอเคและตอนนี้
ไม่นะไม่ไม่อย่าทำแบบนั้นเลยนะ ใจด้วย
พวกเราต้องมากอดกันหน่อยแล้วนะ มาเป็นเพื่อนกัน
เสียงนั้นมาจากไหนกันเนี่ย
มีคนต้องการความช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอ ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ
บายลาบูบู มาเร็ว จะไม่ปรบมือให้กันหน่อยเหรอ งั้น เรามาเล่นกันหน่อยดีไหมไม่เอาดีกว่าเออ
แล้วเธอล่ะ ฉันไปก่อนดีกว่า โอ้ยอย่ามากินฉันเลยนะ
ฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นเยอะเลยล่ะ ฉันคือลาบูบู ยินดีที่รู้จักนะ
จริงๆด้วยอะตอนนี้เราคงต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วล่ะ แต่ว่าเราคงไม่มีที่อยู่หรอกนะ
แบบนั้นไม่ได้เลยอะ เราต้องมาแก้ปัญหานี้ด้วยกันหน่อยแล้ว บ้านใหม่ของเราควรจะเป็นสีอะไรดีเหรอ
นี่มันก็ยากเหมือนกันแฮะ เราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเราควรเลือกสีไหนดีอย่างนั้นเหรอ สีลาเวนเดอร์เหรอ ไอเดียดีมากเลยอะ
ดูดีสุดๆไปเลย บ้านของเราจะเจ๋งที่สุดในโลกแน่นอน
แต่เราจะสร้างมันยังไงดีล่ะ
ฉันดีใจที่เธอถามฉันนะ งั้นมาลุยกันเลยเพื่อนรัก ถึงเวลามากางมันกันแล้ว
เธอแน่ใจจริงๆเหรอ
อ๋อ
โอ้แน่ใจสิเราทำได้แล้วอะ
ตอนนี้เราต้องใช้กรรไกรด้วยนะ แต่ฟันแหลมๆของฉันก็ใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
ดูสิฉันทำอะไรได้บ้างอะ เออ ฉันว่าเราควรใช้กรรไกรดีกว่าไหมอะ
กรรไกรแบบนั้นมันน่าเบื่อมากนะ
เธอนี่เจ๋งสุดๆเลย แล้วตาของพวกเราล่ะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ช่วยพวกเราหน่อยสิเจ้าตัวน้อย โอเคคิมถึงตาเธอแล้วอะ
แต่ต้องทำอะไรต่อนะ
แค่พยายามโยนให้โดนก็พอแล้ว
ฉันต้องทำมันได้แน่
ขวาอีกนิดแล้วก็ซ้ายอีกหน่อย เอาเลย
เห็นไหมล่ะ มาดูกันต่อดีกว่า
เจอเป้าหมายแล้ว
สุดท้ายเราก็ชนะสักที โอ้โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นหรอกนะ
นั่นอะไรนะ แล้วอย่าทำแบบนั้นอีกนะคิมเฮ้ย
โอเค
แต่ฉันว่าบ้านของพวกเรามันต้องขนฟูกว่านี้หน่อย
จริงด้วยอ่ะ อย่าลืมบุผ้านุ่มๆด้วยล่ะ
Ah.
แบบนี้ไงแบบเนี้ย ดูสิเจ้าตัวน้อย มาดูกัน มาเร็วไม่ต้องกลัวหรอกนะ นี่มันอร่อยมากเลยลองดูสิ <laughs> เด็กดี ถึงตาเธอแล้วเพื่อนรัก
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ดอลลี่ฉันขอขนฟูๆของเธอหน่อยได้ไหมเฮ้อ เธอดูดีสุดๆเลยเธอช่วยได้เยอะเลยนั่นเนี่ย ตอนนี้เราก็มีผ้าห่มนุ่มๆแล้ว
Wow.
แต่ว่ายังเป็นสีขาวอยู่เลยนะ ท่าทางเราจะพลาดแล้วนะสิ
ดูขนมพวกนี้สิ
อ๋อ เรามีลูกอมเยอะมากเลยนี่วู้
เดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ ฉันต้องใช้เหรียญแบบนี้ด้วย
นี่ไง
มาเริ่มเดินเครื่องกันเลย เดี๋ยวฉันจับมาให้เอง ยังไงเธอก็หนีฉันไม่พ้นหรอก ดูสิฉันทำได้แล้ว เกือบได้แล้ว
ใช่แล้วล่ะนี่แหละรางวัลของพวกเรา
ลูกอมสีลาเวนเดอร์ไงล่ะพอดีเลย เติมโคลาเข้าไปหน่อยดีกว่า
มันก็ฟังดูน่าสนุกดี เอ้าคิมเธอทำอะไรของเธออยู่นะ
ฉันกำลังทำ candy pop เนี่ย พร้อมสำหรับเซอร์ไพรส์หรือยังจ๊ะ ฉันว่าก็ดูดีอยู่นะแต่ต้องใส่ลูกอมเข้าไปเพิ่มหน่อยแล้ว
Oh, wow.
เพื่อนรักขอเหรียญอีกเหรียญจะได้ไหมอะฮะ เอาไงดีเนี่ย
Hmm.
ทุกคนมาช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมอะอย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยนะ จะได้ไปหาเหรียญมาเพิ่มไง เรายังต้องการการกดไลค์เยอะเลยล่ะ เก่งมาก เราได้เหรียญมาเพิ่มแล้ว มาลุยกันต่อเลย ตอนนี้มาเขย่ากันได้เลยแล้วก็ และนี่คือผ้าห่มสีชมพูของเราเนี่ย
มันนุ่มแล้วก็น่ากอดมากเลยอะ แต่มันยังขาดหน้าตาน่ารักน่ารักไปนะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง นี่ไม่ใช่เวทมนต์หรอก นี่แหละที่เขาเรียกว่าฝีมือเนี่ย เสร็จเรียบร้อย เธอชอบมันมะ
Hmm.
ไม่ค่อยชอบฉันว่ามันเล็กเกินไป
ต้องทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้หน่อยแล้ว เธอก็พูดถูกนะเพื่อนรัก
มีแค่เห็ดของมาริโอเท่านั้นแหละที่ช่วยพวกเราได้นะ โอ้ใช่แล้ว ไปกันเลยดีกว่าคิมเราต้องรีบหน่อยแล้ว เธอดูเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ โอ้มาริโอ มาริโอเจ้าหญิงพี่กำลังรอนายอยู่นะ
ใครเนี่ย ว่าไงสาวๆ ทำไงดีอะลาบูบู
รีบขอเห็ดจากเขาเลยนะ
โอ้ยมาริโอ ที่รักเฮ้ยเธอไม่ใช่เจ้าหญิงพีชจริงๆป่ะเนี่ยฉันว่าไม่น่าใช่หรอกนะโอ้แย่แล้วล่ะ
คิดจะมาหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ ถึงเวลาลงมือแล้ว ขอเห็ดสักอันหนึ่งได้ไหมขอร้องอ่ะ
จริงด้วย <laughs> โอ้ทำไงดีทุกคน บอกฉันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ฉันว่าทุกคนก็พูดถูก เอาเฮดดี้ไปได้เลยนะ มาริโอนายช่วยพวกเราไว้เลยอะลาก่อนสาวๆเรามีอีกอย่างที่ต้องทำก่อนนะ
perfect ไปเลยล่ะแต่ฉันว่ามันยังแปลกๆอยู่นะ
จมูกมันหายไปไหนกันเนี่ย
งานนี้เหมาะกับฉันสุดๆเลย <laughs> ฉันจัดการให้เองนะ ไปไงล่ะอันนี้ต้อง work แน่นอน <laughs>
ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
มาจัดการเรื่องนี้กันเลยดีกว่าเพื่อนรัก
แต่จมูกของลาบูบูไม่ใช่แบบนี้หรอกนะ
อ๋อน่าเศร้าจัง
ยังไงก็ต้องคิดออกแน่นอน ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ช่วยฉันหน่อยสิจ้าเพื่อนรัก
ได้สิเราทีมเดียวกันอยู่แล้วนี่นะแล้วตอนนี้ล่ะสุดท้ายจมูกของเราก็เสร็จสักที
น่ารักมากเลยอะ แล้วตาของเธอล่ะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
อ๋อฉันรู้แล้วนี่คือถั่ววิเศษนะ มันไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยสักครั้งเดียวอ่ะนะ
ว่าแต่มันใช่ยังไงกันเนี่ย
แค่เติมน้ำเข้าไปหน่อยก็พอแล้ว
โอ้โอ้ระวังหน่อยนะ
โอ้ยโตเร็วจริงๆเลยเจ้าตัวน้อย
สุดยอดไปเลย
ขอเด็ดกลีบของนายหน่อยได้ไหมอะฮะ
อ่าฮะ
ในเวลามาทำหน้าต่างให้บ้านของลาบูบูกันแล้ว มาวางให้มันเข้าที่กันเถอะเปิดแล้วก็ปิดได้เลย ว่าแต่ทำไมเราไม่ใส่ glitter เข้าไปหน่อยล่ะเรื่องนี้มันง่ายมากเลยดูสิ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วล่ะถึงเวลาสำหรับตอนที่เจ๋งที่สุดกันแล้วนี่แหละรอยยิ้ม signature ของลาบูบู
อันนี้น่าจะยากอยู่นะโอ้โอ้ ฝนจนพังหมดแล้ว
อ๋อโทษทีนะ แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะเราต้องมาโทรหานางฟ้าฟันน้ำนมกันหน่อยแล้ว ฝันดีนะจ้าเพื่อนรัก
นี่มันอบอุ่นมากเลยอะ
แล้วตอนนี้เราก็แค่ต้องรอ
มีฟันน้ำนมอยู่แถวนี้บ้างไหมนะ <laughs> งั้นมันแลกกันหน่อยดีไหมจ๊ะ เยี่ยมไปเลยของแบบนี้มันดูดีมากๆเลยนะเนี่ย นี่มันแฟร์สุดๆเลยแหละ
ฉันว่าไม่แฟร์หรอกนะ
ลาก่อนนะจ๊ะ
เราต้องการรอยยิ้มสุด perfect ของลาบูบู
โอ้นั่นน่ะเหรอรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไม่นะ โอ้เจอแล้วล่ะ
perfect เลยอะ
ถ้าพวกเธอฟันหลุดอีกก็ติดต่อฉันได้เลยจ้ะ
เราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะคิม โอ้ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย แต่มันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยอะ
Wow.
ตอนนี้บ้านของเราก็มีฟันแล้วแหละนะ มาติดกาวกันเลยดีกว่า รอยยิ้มนี่ perfect สุดๆเลย ฉันไม่ได้มาขัดจังหวะใช่ไหมอะฮะ วันนี้เราไม่ได้ชวนใครมาหรอกนะ ไม่มีใครอยู่บ้านหรอก
นายไม่มีทางจับเราได้หรอกนะหวังว่าเขาจะหาพวกเราไม่เจอ
ฉันอยากเล่นบ้าง
นายก็ไปเล่นบ้านเออเซ่
เดี๋ยวฉันต้องจัดการหน่อยแล้ว ใช่แล้วบ้านของพวกเธอโดนดีแน่ หาเกี่ยวชนะทุกคนได้แล้ว งั้นฉันไปล่าเหยื่อต่อดีกว่า
Uh-huh.
ฉันว่าเขาน่าจะไปแล้ว บ้านของเราพังหมดเลยอ่ะ อย่าตกใจไปเลยเพื่อนรัก มาทำความสะอาดที่นี่กันดีกว่านะ
นี่ไงดีขึ้นเยอะเลย แต่ว่ารอยยิ้มนี่คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
เดี๋ยวเราต้องมาตกแต่งมันด้วยโคล่าแบบนี้หน่อยแล้ว
ยังไงอะ
What?
มาจัดฟันกันหน่อยดีมากใช้ได้ทุกเคสเลยนะ ทำตามฉันเลยล่ะ 1 2ทาดา ได้เวลามาถอดเหล็กดัดฟันกันแล้วอ่ะ
เธอที่เจ๋งสุดๆเลย มากอดกันหน่อยดีกว่านะ สุดท้ายฝันฉันก็กลายเป็นจริงสักทีนะ
เพื่อนรักจะมีเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยอ่ะ
ให้ฉันงั้นเหรอ มาลองใส่กันเลยดีกว่า
เธอนี่ดูดีสุดๆไปเลย
Wow.
เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถึงเวลาที่เธอจะต้องออกไปผจญภัยแล้วล่ะจ้า
ฉันจะคิดถึงเธอนะจ๊ะเพื่อนรัก นี่มันใครกันเนี่ย อ๋อยินดีที่รู้จักนะจ๊ะ สวัสดีฉันชื่อบิงโก ตอนฉันมาเร็วฉันจะพาเธอไปดูอะไรเจ๋งๆเอง นี่ต้องน่าตื่นเต้นมากแน่เลย